สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบัวหลันได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์คลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า
เอ่ออีกเรื่องนึงนะ เกี่ยวกับ วันนี้มันจะเป็นดราม่านะถ้าป้าพูดไปนะแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจนะให้ทุกคนเข้าใจว่า เกี่ยวกับการรำเหมือนกันนะ อืมวันนี้ จริงๆว่าจะว่าจะโทรตรงแต่มันไม่มีเบอร์โทรไม่มีเบอร์โทร เอ่อ ของ ช่อง YouTube สองช่องนะ ที่น่าจะไปซ้อมรำนะในซ้อมรำในหมู่บ้านนะ ที่ป้าเห็นนะคะที่ป้าเห็นแล้วป้าป้าก็ให้ทุกคนดูแล้วนะตอนนั้น เราลุงกับป้าและ YouTube YouTube ทุกคนไม่มีใครรู้นะ นี่ป้าแจ้งก่อนมีสองช่องนะซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงกับป้านะคะ YouTube ทั้งสองช่องนี้ไม่เกี่ยวกับลุงกับป้านะคะตรงนี้ป้าแจ้งด้วยเพราะว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้เวลาทำอะไรเราจะประชุมกันเราจะประชุมกัน YouTube ที่เป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงกับป้านะ เขาจะไม่ทำอะไรที่มันนอกเหนือจาก ที่เราเรียกว่าอะไรคุยกันอะไรกันแล้วก็ตั้งข้อตกลงกันไว้นะ อืม นะส่วนที่เขาซ้อมรำกันเนี่ยนะ YouTube ที่พากันไปรำเนี่ย ป้าเคยคุยนอกรอบแล้วนะแล้วก็เอ่อ คุยอยู่ที่ จำปาดงแล้วนะคะ เรามีกฎเราก็คือกฎนะเพราะว่าเราตั้งขึ้นมาตรงที่เพื่อเขาเรียกว่าอะไร เพื่อความสามัคคีกันนะ แต่น่าจะมี สองช่องนะสองช่องที่ไปรำซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงกับป้านะตรงนี้นะ อืม นะคะที่เขาบอกว่าซ้อมรำซ้อมรำกันนะ แล้วจะไม่เกี่ยวกับลุงกับป้านะคะ อืม พอป้าแจ้งทุกคนแล้วว่ายูทูบเบอร์นะอยู่ที่นี่อยู่ที่กกอก จริงๆเขาก็ห้ามไปยุ่งกับคนในหมู่บ้านนะ อยู่ที่ จำปาดง ป้าก็มีกฎห้ามทุกคนไปวุ่นวายกับคนในหมู่บ้านเพราะว่ามันจะเกิดปัญหากัน เพราะฉะนั้น สองช่องที่ไปนี้ไม่ไม่ได้อยู่กับลุงกับป้านะคะป้าแจ้งแบบนี้ก่อนนะ
ป้าบุหลันยังได้โพสต์ข้อความได้ว่า เอาแล้วไงแย่นิดเดียวว่าหนูนาสวยกว่าเก่งกว่าเข้าถึงชาวบ้านได้มากกว่า แตนไฟสุมซวงเลยทันที ออกมาประกาศเลยว่าหนูนาและเคซีที่ชาวบ้านขอให้สอนรำไว้สำหรับบวงสรวงในเทศกาลงานวัดของตนนั้น ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ของตนเพราะสองคนนี้ทำเกินหน้าแหกกฎที่ตั้งไว้ ห้ามไปยุ่งกับชาวบ้าน แต่เดี๋ยวนะเต็นเขาไปรำกันที่ห้วยน้ำเที่ยง ชาวบ้านมาขอให้ไปช่วยนะไม่เกี่ยวกับบ้านดงดอกของเต็นยังไม่ทันไรเลยลมเพชรหึงตีตึมๆแล้วหรือ พอมีคนท้วงเยอะๆเข้าข้างหนูนาแตนลมเสียทันทีแล้วบอกว่าให้ลุงพูดเองไหม ให้ยูทูบเบอร์คนอื่นพูดไหม ว่าต่อหน้าลับหลังมันต่างยังไง ต่อหน้าอ่อนหวาน นานแตนออกอาการหนักมาก อีฉันนึกอยู่แล้วว่าอีรอบนี้พรุ่งนี้จะมีหลายช่องถล่มหนูนารับคำสั่งสมเด็จแม่แตนสี ยังไม่ทันไร ช่องชัยเริ่มแล้ว อ้าวช่องอื่นอย่ารอช้าต้องเอาหน้าด้วยการถล่มหนูนา ถามจริงๆว่าถ้าจะบังคับให้ยูทูบเบอร์อยู่แต่ในนาแล้วทำคอนเทนต์เหมือนเหมือนกันสิบช่องยี่สิบช่องถ่ายเรื่องเดียวมันจะไปรอดไหม แต่ก่อนเคยไล่ไม่ใช่หรอให้ไปหาทำคอนเทนต์กันเองบ้างใจคอจะตั้งเป็นเขตปกครองพิเศษดงดอกอีกแล้วหรอ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ความอิจฉาริษยาเข้าสิงแล้ว ผู้มีอำนาจล้นดงดอกเถิกสีมณีเด้ง หุยเข้าไปอวยหนูนาคนสวยหน่อยล่ะ ฝากด้วยนะคะ หึงละสิใช่ไหม หนูนาเขาสวยรวยเก่งตรงกันข้ามกับเจนทุกอย่างมีเหรอพวยจะไม่แอบมองส่วนสาวสองนางก็เคยไปถวายอาหารให้เจนที่บ้านสอสอพักหนึ่งอยู่นะ นิดนิดหน่อยหน่อยให้เขามีทางเดินเองบ้างเถอะ ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า มีแววไม่พอใจตั้งแต่เคซี่ไปจัดการเรื่องเช่าที่ในสวนยางจะตั้งร้านค้าแล้วล่ะ ยิ่งตอนหนูนารำวันนั้น แตนถึงกับออกปากวันอื่นมีไม่รำต้องมารำตอนพวยกลับมา แต่จะมียูทูบเบอร์ที่ไหนมาถล่มตามช่องชัยเพราะหนูนาดีกับหลายๆช่องช่วยเหลือหลายช่อง แอบคิดเหมือนกันนะคะว่าตั้งแต่จับจองพื้นที่ในโมเดลน่าจะเคืองๆในใจ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า มันเป็นการทำเกินหน้าเพราะเหน่งกับเมเดเขากะจะทำของเขา ปกติเวลาจิกด่าคนอื่นนี่น่าระลื่นแอปใส หัวเราะมีความสุขที่ได้แขวะคนอื่นแต่คลิปนี้น่าเครียดคงไปพูด อาจไม่มีใครให้ความร่วมมือเพราะหนูนาช่วยมาต่อยเยอะมากให้ทองให้เงินหนึ่งแสนไปสร้างบ้านให้ทุนการศึกษาลูกสองคนล่าสุด ไอ้ไอ้ด่วนด่วนกู้เงินไปสร้างบ้าน อาจไม่ให้ความร่วมมือหรือเปล่าก็เลยอารมณ์เสียผิดกับนางผีเน่าไม่เคยช่วยใครเลยแม่งสั่งอย่างเดียวแดกอย่างเดียวคนแบบนี้หรือที่จะกุมใจพวกยูทูบเบอร์ได้ก็ลองดูว่าช่องช่างพงมาต่อย กับด่วนด่วนจะทำคลิปด่าหนูนาไหม มือตบหน้าเซเว่นนะคะเตือนครั้งที่หนึ่ง มือตบมือหนึ่งของประเทศเลยค่ะอย่าเสี่ยงนะคะฮ่าฮ่าฮ่า อีกอย่างหนูนาไม่ได้ใช้ลุงพลป้าแตนแล้วเขาใช้ชื่อของเขาเองแหละ และที่สำคัญเมียด่วนๆสนิทกับหนูนาสองคนไม่ใช่กลุ่มของมึงนะ อีห่าเขาซ้อมรำไป แล้วไปรำที่วัดไม่ใช่ที่ดงดอกของมึงใครใครก็รำได้หรือดงดอกดอกทองวังเยี่ยวห้ามใครรำจะมีปัญหากับแกที่สีกออาจจะได้แต่ที่อื่นแกงานหนักแน่ น่าจะเคืองจัดที่สวยกว่า รวยกว่าฉลาดกว่ามีสกุลรุนชาติกว่าที่สำคัญหนูนามี เอฟ ซี ตัวเองที่ไม่สนกระแสจำเลย มาวังเยี่ยมแป๊บเดียวได้ใจชาวบ้านแบบสะใภ้วังเยี่ยมของแท้ไม่เคยทำได้ จริงค่ะเขาพูดดีมากชอบช่วยเหลือคนน้ำใจงามคนแบบนี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก หนูนานี่ทั้งจำเลยสอง และสาวๆยูทูบเบอร์สวนอย่างอิจฉามานานแล้ว แต่นางแข็งแกร่งและ เอฟ ซี เหนียวแน่นกว่า วีรกรรมถอยไม่เป็นท่าของทั้งช่องคนดังและสาวขี้อิจฉาเคยมีมาแล้วแต่ดันเจอทัวร์สามหมื่นนิดๆถล่มกับสี่ช่องรวมกันเกินหกแสนจนไปไม่เป็นมาแล้วต้องทำคลิปขอโทษเป็นเรื่องเป็นราวแล้วระดับคุณภาพ เอฟ ซี มันต่างกันราวกับฟ้ากับเหว ของหนูนา เอฟ ซี ส่วนมากได้มาจากช่องสุนิโจ ไม่ใช่ฐานของจำเลย เวลาเขาถล่มกลับ เขาใช้ภาษาแบบผู้ดีแต่ด่าทีสะเทือนทีบางอย่างน้องหนูนาอย่าไปสนเลยค่ะไอ้พวกที่มาเคมว่าพวกเราเป็น เอฟ ซี คนดังน่ะ ใครเป็นจ๊ะ หนูนาทำไปเลยเงินเราสิทธิของเราไอ้พวกนั้นมาว่าเราไม่ได้หรอก เรารวยก่อน ก่อนที่จะมากกอกนี่ ไม่ได้จนเพิ่งมา มีแบบพวกนี้ไม่แปลกเลยที่อิจฉาน้อง คนมันไม่เคยมีก็แบบนี้ หรือว่ารวยสวยการศึกษาดีแบบไม่ต้องอวดอ้างแบบหนูนานี่แหละของจริงไม่ต้องยกหางตัวเองแต่เวลาเจอของจริงโง่แดก อีกเยอะเลยตอนที่ยังดู YouTube กกอก จะดูประจำช่องหนูนาสุนิโจกาแฟกกอกแพรวพราวเพราะมีความรู้สึกไลฟ์สไตล์และมุมมองจะมีอีกแบบชัดเจนทั้งเจ้าของช่อง และก็ เอฟ ซี ที่หลังๆเลิกดูเพราะสุนิโจกับแพรวพราวถอนตัวไปถาวร หนูนาออกหวานเกินไป เอฟ ซี แรงไม่ต่างกับติ่งเกาหลี กาแฟกกอกก็แทบไม่ทำคลิปอ่ะ ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉันรัศมีความอิจฉาสูงมากนะเธอ หนูนาเขาสวยกว่าสาวกว่ามีเงินแต่ใจกว้างชอบช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ตลอด อิจฉาเขาเหรอ แค่เขาสอนชาวบ้านฟ้อนรำให้กับวัด ถึงกับทำคลิปตำหนิเกินไปมั้ง ปาดปาดข่าวบักผวยช่องไทยรัฐนำเสนอแค่หนึ่งชั่วโมงคอมเมนต์เกือบ สองพัน มีแต่คนด่า ด่าด่าด่า หัวจดบาทามีอะไรดีบ้างงานบ้านก็ขี้เกียจลูกเต้าก็ไม่เลี้ยงดูบุพการีของตนก็ไม่เคารพ ผัวไม่ทิ้งก็บุญแล้ว แต่ถ้ามีโอกาสมันก็ไม่แน่มันหวงผัวมันแหละดูออกถึงออกมานางพามหน้าดำคำเค็งปากเบี้ยวอยู่นั่น ช่องคู่กรณีเขาเถียงในช่องของเขามันละข่าวนี้ ช่องนั้นบอกว่าเราต้องใจกว้างรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา ไม่ใช่อยู่ในกะลาใบเดิม นี่ก็คือผลกรรมของแรงอธิษฐานที่คนเคยร่วมทำบุญกฐินผ้าป่ากับสองคนผัวเมีย แล้วไม่เอาเงินเขาไปทำบุญให้กับเขา เอาเงินนั้นมาใช้ส่วนตัว จะใช้เขากี่ภพกี่ชาติถึงจะหมด โดยเฉพาะเงินกฐิน